เล่าขาน ตำนานป่า เสนอ สมิงดำ กลางป่าลึกแถบอีสานเหนือ ขุนศึก พรานหนุ่มผู้มากฝีมือ เดินลัดเลาะไปตามเส้นทางที่สัตว์ป่ามักใช้ ผ่านต้นไม้ใหญ่ที่มีเถาวัลย์ห้อยระย้า แสงอาทิตย์ลอดผ่านพงไม้ลงมาบนพื้นดิน ที่เต็มไปด้วยรอยตีนเสือ เขากำลังตามล่าเสือดำตัวหนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกว่า สมิงดำ เพราะเชื่อกันว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดา หากแต่เป็นวิญญาณชั่วร้ายที่สิงสู่ในร่างสัตว์ ค่ำคืนนั้น ขุนศึกก่อกองไฟริมลำธาร เสียงนกกลางคืนกรีดร้องก้องป่า พลันมีเสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากความมืด ดวงตาคู่หนึ่งแดงวาบปรากฏขึ้น ท่ามกลางเงาไม้ รุ่งเช้า ขุนศึกเดินทางกลับหมู่บ้านเพื่อสอบถามคนแก่เฒ่าคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า สมิงดำเคยเป็นพรานโหดในอดีต ผู้ฆ่าสัตว์และผู้คนไม่เลือก เมื่อถูกผีป่าลงโทษ วิญญาณของมันจึงกลายเป็นเสือดำเฝ้าป่า ฆ่าคนที่บุกรุก ขุนศึกยิ่งแน่วแน่ เขาจะต้องล่าสมิงดำเพื่อปกป้องชาวบ้าน แต่ในใจลึกๆ ก็แอบหวั่นเกรง เพราะนี่ไม่ใช่การต่อกรกับสัตว์ธรรมดา คืนนั้น ชาวบ้านได้ยินเสียงวัวร้องลั่น เมื่อออกไปดูพบเพียงรอยเลือด และเศษเนื้อกระจายทั่วคอก วัวหายไปทั้งตัว รอยตีนเสือดำลากยาวไปสู่ป่า ขุนศึกจ้องรอยเลือดด้วยความมุ่งมั่น เขารู้ว่าถึงเวลาเผชิญหน้ากับสมิงดำแล้ว ในป่าลึก แสงจันทร์ลอดผ่านกิ่งไม้ เผยให้เห็นร่างใหญ่ของสมิงดำ ยืนอยู่บนโขดหิน ดวงตาแดงฉาน มันคำรามสถานป่า ขุนศึกเล็งหน้าหมาย หัวใจเต้นแรง การเผชิญหน้าระหว่างพรานกับวิญญาณสัตว์ร้ายได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว บนโขดหินกลางป่า สมิงดำคำรามก้อง ขุนศึกยกหน้าไม้เล็งตรงหัวใจ การปะทะครั้งแรกจบลงด้วยแผลลึกบนแขนขุนศึก เขาหนีกลับหมู่บ้านอย่างทุลักทุเล สมิงดำไม่ตามมา แต่ดวงตาแดงยังเฝ้าตามขุนศึก ฝันเห็นพรานโบราณผู้ถูกสาป เสียงวิญญาณเตือนว่า เจ้าจะไม่สามารถฆ่าข้าได้ หากไร้ของศักดิ์สิทธิ์ ขุนศึกเดินทางไปวัดร้างบนเขา ได้รับดาบผีบรรพชน จากหลวงตาที่เฝ้าอยู่ ดาบนี้สามารถฟันวิญญาณได้ ขุนศึกเข้าไปในดงป่าต้องห้าม พบซากศพสัตว์นับไม่ถ้วน สมิงดำเฝ้ารออยู่ท่ามกลางเงาไม้ ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลั่นป่า ขุนศึกไล่ตามสมิงดำ เสียงคำรามสู้กับเสียงฟ้าคำรามสมิงดำเผยร่างวิญญาณ แท้จริงคือบรรพชนของขุนศึกเอง ที่ถูกสาปเพราะความโลภและการล่าสัตว์เกินขอบเขตขุนศึก ตัดสินใจสู้เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของบรรพชน การต่อสู้ดุเดือดกลางหุบเขา แสงจันทร์เต็มดวงส่องทั่วสุดท้าย สมิงดำถูกฟันขาด ดวงวิญญาณพรานโบราณหลุดพ้น หายไปในแสงสว่าง ขุนศึกนั่งเหนื่อยหอบใต้ต้นไม้ รุ่งอรุณมาเยือน เสียงนกป่าขับขาน ป่าได้คืนความสงบ จบเรื่อง สมิงดำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเรา เล่าขาน ตำนานป่า ขอขอบคุณครับ